พี่น้องมนี่ามนี่ผ้ามือวาถือขัดถือเนี่ัดแต่ดอกมาเแต่นึงแล้วจัดแตันม่อย่างไรเมนี่นี่ใช้ดีพอนมือปไก็อุปกรณกันไปม้นหอยมน่้าถือกินตะสิสิได้ยังว่าตลาดยุ่เดียวนี่มนี่ครับพี่น้องา มูใหญ่ๆครับพี่น้องมาห้คนกบปูนวพี่น้องเลยกอแมงเงาเขาก่อนแมงเงาครับกอนเฮ็ดเอาเฮ็ดรับพี่น้องเลยก่อเฮ็ดก็เอาเฮ็ดส่วนเนี่ยมาส่วนเนี่ยไปรุ่ยรุ่ยรุยรุยเอาเดี๋ยวเดี๋แบานอยู่นี่หนกะดวงบกคนดีกัรก็ดวงนี่คนเอา ข้อมาให้ถอยก่อนไหมข้อเข่าข้อนามยืดเสร็จยืนดีรับข้อเข่าข้อนามไปลุยพี่น้องต่อครับไปน้ำกันครับเมื่อนี้โออมาที่มหากนรีปลมปะนนะปล่อยเฮ็ดเอาเฮ็ดพี่น้องพ่อบไม่เงาเอาไม่เงาครับเมื่อนี้ฮะช่วงนี้ครับกีปลมก็ร่างระบาดแห้งครับพี่น้องนอนไปได้ซุ่มผู้เฒ่าภากูไปแน่ภากูไปแน่ผันวะเอาจัดให้ครับคำขอตามคำครูครับพี่น้องเพียบให้เพลินก้นโออ ai, áo khoét mày cả nè, bưởi khoét, bó xây, Đó. xây phủi. xô xô xô, xô man, man. bật cái phần à, không mấy ngày không mở như vậy thôi là, lấy bưng, น้ำทำไมใหญ่กลัวเงาเงไม่คิดใดพอเไยแต่ะนั่นดีหักไม้ขี่ไหลมันก็อยู่น้ำหักไม้แลไม่เงพูด่ะโอ้ยเสียมจอก็บรวดวงง่มากนี่เนาะนอโอ้ยตัตกแห้งดีล่พเอาแหงบดโเสียมเสียมนีก็ว่าพอดีเเจีงไรมันมันหลา มันมันตะโดนหเป้านไปแล้วโอ้ยหงาไมทีเลยไม่งายแล้วเฮ้ยด้ยเฮ้ยัวนี่แหละรอบึงกันนะเผื่อถอดแสบยึงด้ไม่เงานธรรมดาเลยจะไหนเลยขี้ปูมจะง่ายกันยังเลยก็ตัเสียมก็เขาดีหาย่ายเขาดีก่ไดด้ก็ตัวจุกจุกยูเสียมก็คือของแง่เองย้อนไม่แ่ข้ามมาแง พอต้องนิ่วนี่มันเป็นปูงปวกปูงปวกมันเป็นยังซีปวงปวกี่ใส่ละปุ๋ยโอ้ก็เ่เห็นนั่นดีไ่เงีเลยน่ะเห็นตัวะตุ้มวะเอโอ้าหนี่ขวบแม่แล้วบ่นียขวบละยไม่หันละงนปลามากินพีทเอาไ เราหวอาหใหั่นี่หัวเรีไไวเเยวอุ้บเลิกตัวนี้นั่นนโอ้เอาผู้ให้นม่ทังแบบนี้จังบ่ตายเออแล้วก็ฮักแข่มานออกน้มเนี่ยมีตายอย่าไปกระปุกความชีนคอนอ้ยกระเทียก็เต็มางเต็มยาวอยู่ <c oughs> โอ้ย <c oughs> ได้ยังกระไซก็หนีมาแล้วเออนึ่ัวนานงคน,น,น้อยพียงพอลเนอ่ใ่ที่หอใส่หอก หนูยังาขียบยางดีคนไม่งเงาจคนเงา่ว,ว,วา่าแทบคักแซบเน่นปเจ้งไทาทันดีเขาจะไปจกเาี่ขีเข็บมันตะหูกับว่าห็นที่มันมักเงีงเราจอเงาไม่ยีไปทางอไล่ะมอมนนั่นดี่ไหมกักจกเเจเนาะมันหาหูว่าห็นนันนี่มัตนตนีนะนั่นดี ไไป่งกลกันยงนังไงเลยพี่น้องเลยทางนี้มุมแดงขางบนมุไร่นมุมไร่จะมาจีมุมมแ,บบมมแดงเจแบบ้าสีแดงเขางาไหมเปนยยอะไรทำเอาเมุม,มไ่อยิน้ำหักหม่หน่ไไม่เงา เป็นไงบ่อ่ะเขาขวดเลยบันมันมปักลงไปดีมากเลยครับกะปุกอมจินอ้อหูดม่ง่วงดับจืดเลบ้นกล้าใส่ใส่แล้วเกินอ่ะโอ้โหขูดใส่ทีโฟมพอดีมากเลยขูด

ไข้ฆ่โหคือว่เห็นผูกไปผีหลงค่ะตัวเดียวพี่น้องแต่ว่าตัวเดียวยุยคี่ปโอมสามตัวคนไปคนมากก็ได้ดอกพี่น้องเย็บเล็บกะตโอ้สกอปเปียนครับสอง,งตัวบล็อกเลือกเลือกตัวเดียว โตัวกิ๊บมุมนตัวสีด่าพี่น้องเ้ยมีปีกขโมยละมีปีกขโมูละตัวไหนก็ได้มตวล้มือนั่นกับแจ้งสีละหูปิดแจ้งสีละวดี่ตัวพี้งเยตนลยพี่น้องคนนี้นลยตัวูนึงี้สองตัวพี่น้องเลย ตัวน,อย,นอย่พวกหัว,วแชว่ปะไปตำใ้กถอดดีๆตีก็ตำบุ่งเพิ่มรู้จังหัวไม่แต่กกอกตำใส้กอกหุ่งเพิ่มตำมันเมอ่ะหัวตำบงถอดไม่ไ <laughs> งไมไมเงาตัวน่อยเอ้ถด่มละคมตัวตัวม่พี่ตัวม่ ตัวบลกกับบะลกปนไหนด้ปะปุ๋ยอ๋อน่แตเถิกเต็มตัวเถิกปีงอๆตักูว่าีหูนะยักเนาล่ะันพาสีหูสิซีหูจะสิเปิดฟ้าไปยันมันบบ่เปิดฟ้าไปโหลดเอายังสีล้วกันนี่น้ำนาาล้างน้ำลงไปอาแตดดูบ่ล่แตกเยว้ันังตรงข้างกุนเขินข้างกลนไปข้างกุนกับตีเสยอีกอัพีไปเอา คือเห็นแมงเง่าก่าวี่ผิดแด่เราบว่กันเอะเห็นปะคือกลยังไง่าไหนก็มูดแต่ผักจ๋อหลแจงก็หมูกัดบนเดผ่าแจกดูมื่อวยหมูกัดแดดเลยไปีดายไว้เราก็เสรแล้วเกาเข็มบนแล้วเป็นยาเขาเป็นดหมูหมูกัดะ

ออเออนั่นเลาขกบเพื่อนมากลวมามูย่เี่ยเออมูหกหรอมูเล่าหรอหมูหกหม,มูหกยี่เีย มามาอม่งาติมเงาเดอก็ติดมองไดมตเตัวตไปหาเราไเลยครับโอ้โหหัวไปทางไหนก็เิต้อขอไปไกลเราก็พาแจกดูลืมติดตลอดี่นองอันนี้เยูกงไม่ใหญ่แทน มาแล้วพี่น้องโอ้จิบปมเมียครับนี่แล้เจ้าซื้อกันตัวบ้านหน่อยบาทได้พี่น้องตัวละสองบาทถึงสามบาทได้พี่น้องมันธรรมดาครับอาหารที่สามมันน่องครับพี่น้องมือบัตบัตรเดินไม่เป็หมูเด่งอันนี้นี่จีบปมเด่งอืมเจ้าน้ากระเด่งของป้าดอกนี่น้ำครูเบาอือ้อาวพอเสมามอ่ะต่อได้กระสือกี่ลวดเพราะน้ำนลาดเพรานะน่ะกดจีบปมมาถึงแสดงว่าตาหน่อยหายดูเจ้ากดจีบปมมาถึง มันตัวราคาบาทก็ซื้อกิโลนั้นแล้วว่ะแล้วมันลำบากไปเลือยเกินจะเป็นตัวเป็นเน้อถึงเนาะอย่างเดี๋ยวผู้เสียมดีๆเสียมคือบางคือเมี่ยงเขาไงเอาอันนี้มันเสียมอี๋นักพี่นี่กลัวไม่เงาไงเข้ามาไงเพราะว่าเสียมดีๆแล้วก็บอกเสียมขาดพื่งมันดอกเราว่ะเสียมดีน่ๆใค่หอนแล้วใช่ที่มันแล้วลงไปแล้วว่าโทอดแห้งดีแต่ตาบดบดเนี่ยมัก้นนำมลนำมองกันปวด กุ่นหิก็ยังแห้งดูด้อนล่ะหี้ยฝุ่นหอดไปยังบกหม้อโหบีแล้วมันเท้ามันจะกินแล้วบกหมอจะเป็นนัอไยกินอะไรยิ่งแขวคือยังเงินยังเงินตัวบกหม้อน้่ยดำดำไหมไม่จะลงทูก็ใหญ่เฮ้ยบอหักบอเนี่ยสิเห็นบ กินได้เยอะอ่อพิอ้อนใจดิมวยคี่ดีวันสันจะได้วันเกิดไหมหอดไปยัยหอดไปขาไม่ฉี่อย่างจะหลาดมันก็เปน้ำง่อยไม่ใหญ่มากหรอตีบวยแมงเงาอีดีส์แมงเงาหอดเราดิเหรนไส่กถุงใหญ่ห่วย เอามาไส่เอาไหมทุกงยางเจ้าเอาเอันกวนมันออกนี่แหละมันี้จาทุกงยางเจ้าใส่ทุกง้าพร้อมสิ่จ้ดปวดจุดนี้ไว้เอากวนมันออกนี่มัเหม็นอย่งจักยังตายบุใชจักเหม็นมาเป็นบาทเนาะมานี่ม้าตายบ่หยังมาตัวมือนั่นจ้ะตักมันเหม็นอี่ไจักเผื่อวายพ่อเจ้าลุกขึ้นเหม็นได้บ้างขนนี่อ้าวเหม็นทำคูจังเลยจ เาเอาแบบเยวไเอาเพมันหนีเจอด้วยเอาเราเก็เออะเออนั่น,บบน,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 นละใจเจียเขาเชียขเยขาก็ได้ข้อเสียจากของด้วย <c oughs> งานหูดหนึ่งซึ่งวุนนี่น่ะ่เหมือมาเป็นบาทจาัดอยจับบอกยากเจ้าเราคันมากเลยนีน่ขี้แห่หมาขี้แห่หมาเป็นไงนะขี้แห่มาไปผีควายหนึ่งขี้โ้มยายถ้าคนกุนมาถึงขี้แห่มาอันอันไม่ มืเบิ่งมีขมานี่ทานฟ้าครับพ<อ>ี่น้องไม่ยังโกเคหมดหอดไปใหญ่เอใหไปชกเลยเด้อจีปูมันก็มาหนวดเงาแต่จะสูว้วายสันรุ่นก,กันพี่นออ้องเอาไม่บ้าเห็นเอาคืวางสันฉกไปใก,กเล<อ>ยนะมืนอนีพาพ้าผบมาออกกับร่างกายครับปวดแห้งดีอย่างเงียวม่อ่ขามา,าน,นี่ยไ่ธรรมดาเดียวปวดม่อกเงาลายปวด นไปขายอยู่ตลาดน้องเมื่อานกซิปก็ตัวเนี่ยหาิบบาทพ่อิับเจ็ดแปตัวสบาทเียังอีกโอ้ยแบบวยโอ้ยไปครับเแหงแล้วแหงอไรฮิปกระดางโอ้ยใส่เยท้องดอกเลยโอ้ยะาสิกินเหดปวกก็จิบ่ได้กินก้อนเห็เป็นพวกแบบอืม จะได้กินแม่นเฮดกระด้ไงล่ะนะมันมุนว่เป็ี่ยนไปขวดนะลองวันทางมันจังบ้มีงามไหมเกืบพูดได้ไม่ถิ่เลยนี่เกือบกันแล้วเบื่อเงินดีเนี่ยรหัะโอรุตออกจากกิน นี<ม> S S ่คราผิดบองข้ามากุนขี้ปูมข้างใดล่ะงานปูนมกดแล้วปั่นไม่งกันครับแม่จะตั้หางมันแม่่ปูนหลับพี่น้องเลยนฮขาบ่บนเาปูนหูหนึงีหนึ่งเกบนกนเ้ยำบ่

ไปเอกไปขามไปฟางพุ่นสายรถบอก่ไปฟางพุ่นเมียมีขามท่าไปเบิกอีกฟังหนึ่งอะไรคืออยากมากคนไว้คนไหนบอกว่าขามทาาสายรถปั๊บวะโอ้ดอกงามจังเลยโอ้ะบูขึ้นไม่ไหมวะเอาเอาหนนั่นน้ำซุปเป็นโอ้รักกันหน่อย ยจนได้ใหดปวกติดได้พี่น้องปวด่ะตัวสีผ่อนเราเมนผ่อนง่ายดิหัวงัดถึกมองกันป่ะปวดพี่น้องป้อปุ่นนี่เราบ้าปุ่ยมาเีจนี่ก็ได้่ดอกได้ดอกนี่เราไปปุ่นปุ่นใส่จิปลมพี่น้องเอนืเต็มตาละเฮ้ยไม่ใช่ทางไะไล่ะไปทางนั่นล่ะโอ้ยให้ยักน้อยกันป่นโอ้ตัวูงไงเลยเมียใคร่อ ไม่เงาเหรอคนไม่เงาเหมปวดปึ๊บปึ๊บปึ๊บไปเอะโอ๊ยี่น้องเอ้ยดอกมันญ่ายจัเจ้านั่นเอ้ยลูกหลานสิได้ยี่ดอกได้พ่อปนไอ้คออันนั้นมันขึ้นไปน้ำจะถอดมันสิปนได้พ่อปนฮึ่มง่ายซะเนาะพี่น้องเฮ้ยค่อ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 ย เฮ้ยดอกที่สองกะสิพ่อปนละพี่น้องเอ,อ้ยหนีออ่ใจ <c oughs> เอาบ<ป>ันไดสองดอกแล้วบอกขอปนอีกดอกหนึ่งเป็นดอกที่ส,สาม่อกปนนะเอาบันไดหนึ่บอกแกงหูมา,าม,หมาก้นน่าพี่สั่งว่ามาก้นสอยนะเ้ยมาโดนมาดีจนว่าล่ะตั้งกิดเพาะสิก้นสอย ถึงแค่ตูบปุูพี่แม่มันสินก้นให้หลายตูหลงยิ่งก้มก็เลยสิก็ตวงหนมันยูหูเราสองคนเดีบัคข้าหักไม่สิได้หลายอกติดไปไกลหลายามถมถม,ถมยากคิดเอาไว้งหันนะก้นถมก้นถมถึงปะเป็นว่าตา ให้โดนก้ี่ปมมาถึงเด้ไม่เง,งอกว่าบวมให่ย,ย่อยเล้นี่ถึงอะไรตัวมันถี่มีจะกตัวนะตัวนี้ัะมีจักตวบวมดีดีมีสองตัวนั่นเอาะไรตัวน่ารงไห้กับเกดตีเลยเ <laughs> อ้ยตัวน,นี้ใส่แตกมทอมไป เด้งแกด่างน้องในมไขีดนี่สองตัวป่เออตัวนี้เคอหางขันมาเนีาตัวเดียวบุยอุ้ยหนูอยู่ว่ามันขวยหนูเอ้หลายหู้ด้วยส่นองหู้หนึ่งมหู้หน อาหารปลาสุดหอดเลยได้พี่น่องเอาไปถอดอิกกระตัหงบางหูบางขวยมีสองพี่โฟมกับยูน้ํากันอยู่เดียเหรไม่เหรอไม่หักกัน แล้วมันมาหากันแล้วมันอยู่น่มกันเป็นขอบขัวี่ยายยรอนี่ละเป็น,นก่อนกันลุมอุ่มนี่นี่ละนี่้องเล็กใครครับเออเหลองงามครับเอาใส่ไม่เข้าหมาไงเ็าพอดอกใส

วอาทออกไปห้ารถแล้วเอ่ออกไปหารถโอ้ว่าที่มากวนน่นโกกันง่ะทางน้อยไะนี่ไะยางผีเขาคือไปทางผีมาพีเอ้ยลายกับผ้าเราออกไปหารถต่อเราไปนี่เราไปห้ารถเลยใช่หู ต้องตัวเดียวอ๋อขี้บอนีบ่เอาใบใหม่ไว้หนึ่งเสร็จแล้วเอาไปยังไให้มันเนิ่นค้มพี่น้องมันเที่ยวบดเที่ยวคึ้มมันแดดว่าหันมันแดดวันนี้มันค้มเอาใบใหม่ไว้แน่เลยพี่น้องผู้ชมลายตัวติบแล้ว มันสองโตผุนเตโอ้ยยืนเดินเดินสี่ดีค่ะนายพ่นเนาะเออเอานีห่อไปใหม่นอหาหมองเดินเดินหังสี่เนาะครับโอ้ยเดินออกมาแล้วตงได้พูจีโปมแมงเง่าปลพีนอ่บนบนรากของเนปุกเนบี่น้านมันจีโปม เอาให้ให okay. okay. yeah. oh. ้ให oh. yeah. nah. ้เห็ดเอาเห็ดอันนี้คือีตะขาดอกไปใส่เมนเมมือตะีน้องนี่ีปนออโตมออีกดอกออโอสตีต้องตีแห้งออห เอาหลายอยู่เห็นเอาหลายอยู่เอไม่เอาเลยใส่นนังใหห่กูเดียวเยของกันมีเข้ามาไงไม่เงาหงเล่ายู่ใส่ใส่แ่ให้แไม่ถุงยางหงเล่าี่ามาเราพี่น้องเลยีตัวนึ่ง ปูปลาสลัดดีลายกคเออเลาะปลาสลัดปลาสลัดปุ๋ยแลก็ได้เอานี่มานี่แม่ขันเอาโต้งส ok hey, ีเหนี okay. yeah. I I ่ยวเนามาขีดลงสูงเลยนะโอ้ยเปนอย่างแล้วไล่บ้านเราออกก็ยังแงลงไปได้เลนี่แหละ่าว่าเอาเห็ดั้งสีหล่ะมันจะโตโตกาพ่อดีไหมปุ๋ย พอดีไม่ได้โตใครๆเลยเรียโตซับซับไม่ไปุ๋ยซับคนเนี้ยโม่ผมั่มัแหงเลยคนละผืนแห้งคนจุกจักจุกจักเฮ้มานี่เราพี่น้องพอได้เยืนได้กินครับที่พมก็ได้ครับม่เงาก็ได้ครับมือนนีอะก็ฝากก็ไะไรก็แชร์ก็ติดตามครับติดตามมึงน่อยครับคนได้หูแล้วหงอกทัานแล้วอยู่คนอ่ะมันนี้ไปซะมีแล้วพี่น้องนะสวัสดีครับ โอ้ยเนาะมากคำมากคำเหมือนเนี่ย